ก่อนอื่นก่อนผมจะอัดคลิปนี้นะฮะ คือ เป็นคลิปเทสลาสามนี่แหละครับ แต่ว่าพอดีน้องชายผมเนี่ย คือเขาเสียครับ ก็ ที่เห็นผมตลกเฮฮาในคลิปที่คุณกำลังจะได้เห็นต่อไปเนี้ย คือมันอัดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ แล้วก็ผมก็ ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่ก็ อ่ะน้องมันไปสบายแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อเรื่องของเราดีกว่าครับ อ่ะกราบสวัสดีพี่ๆน้องชาว vaper ทุกคนนะครับพบกับช่อง MeeN SIAM Vape48 กันอีกแล้ว และก็ไม่ต้องบอกใบ้อะไรแล้วครับ ตอนเนี้ย เรียกได้ว่า เป็นแบรนด์ที่เห็นแค่เนี้ยคุณก็รู้จักกันแล้ว วันนี้เราจะมาฟังประวัติของตระกูลเทสลากันอ่าไม่เรียกเป็นตระกูล เรียกที่ว่าตัวที่ปังสุดๆของ Tesla Invader บริษัทเขาดีกว่า ซึ่งก็จะบอกอยู่เลยที่ตั้งตรงหน้าคุณทุกคนก็จะรู้แล้ว เป็นรุ่นในตำนาน เป็นรุ่นถังน้ำมันที่มันทนมันแรงมันแจ่มสุดๆ แล้วก็มีความปลอดภัยมากด้วยนะฮะ เนื่องด้วยจากตัวกล่องเองที่เขาจึงเรียกว่ากล่องกึ่งยิงสดมาจากเจ้าตัวนี้ จากนั้นแบรนด์อื่นก็เริ่มบูมตาม อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูความเป็นมา อ่ะ ไปกันเลยครับ ออกบ้า
คลิปวิดีโอช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อผู้ชมที่สนใจทางเลือกเลิกบุหรี่ไม่มีการขายไม่มีการแบ่งและไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีและไม่เหมาะสมกับผู้ใหญ่และไม่เหมาะสมกับคนแก่และไม่เหมาะสมกับใครเลยแต่ถ้าอยากดูก็กดไลค์ด้วยนะครับ
อ่ะ ทุกคนก็จะทราบอยู่แล้วนะครับว่าแบรนด์เทสลาเนี่ยซึ่งออกมาเยอะแยะมากมายที่มาด้วยการเป็นกล่อง น้ำมันอ่าเป็นกล่องกึ่งยิงสดนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจาก Tesla สามเนี่ยเขาดังด้วยตัวนี้เลยฮะ หลังจากนั้นก็รู้สึกว่า คือมันดังมากอ่ะมันดังมาหลายปีมันดัง กว่ากระทั่งผมรู้จักบุหรี่ไฟฟ้าอีกคือเคยเห็นแล้วนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าแบรนด์เทสลาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ โอ้มันยาวนานมากฮะจนวันหนึ่งมีการ แล้วรู้สึกยุคนั้นก็จะมีอโพ อ่ะ ซึ่งสองเซตเนี้ยผมถือว่าสุดยอดแล้วแต่นี่เป็นตัวไวเท่านะซึ่งสองเซตเนี้ยผมว่ามันสุดยอดแล้วครับ หลังจากนั้นพอเทสลาดังด้วยตัวนี้เขาก็ได้ออกเทสลาสี่ขึ้นมาเดี๋ยวผมจะมาคั่นไว้ตรงนี้นะฮะ เทสลาสี่ขึ้นมา คือมีระบบ เดี๋ยวนะถ้าที่ผมจำได้มี เทสลาสี่ขึ้นมาใช่ไหม เทสลาสี่ยังไงเทสลาสี่ก็คือตัวกล่องมันจะใหญ่กว่านี้ฮะแล้วก็ใส่แบตได้สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์กับสองศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์กับหนึ่งแแปดหกห้าศูนย์ นะฮะ Tesla สี่ตัวนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามันใหญ่บิ๊กบึ้มขึ้นมามาก แล้วก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งหมด สาม สี อ่า สาม สี เขียวคือแบตเต็ม น้ำเงินคือแบตอยู่กลางๆ สีแดงก็แบตใกล้จะหมดก็จะมีการเตือนไป แต่ก่อนอื่น สามตระกูลกล่องเนี้ย ตอนนี้เราพูดถึง Tesla สี่แล้วใช่ไหม แต่เผอิญว่าเจ้า Tesla สี่เนี่ยมันไม่ปังครับ อืมทำให้สาวกแฟนคลับเนี่ยค่อนข้างจะเสียใจกันเยอะแยะมากมาย หนึ่งเลย ขนาดมันใหญ่ อ่า มันไม่พอดีมือ แต่ไม่ใช่เครื่องไม่ดีนะ ดี กับปัญหาที่สองก็คือชิปกับบอร์ดเนี่ยพังไวมากครับ ไม่รู้ทำไมนะ การออกแบบเขาแบบว่ายังไงอะไรอะไรผมไม่แน่ใจอะ่ะ คือชิปอะมันพังง่ายมากๆเลย โหยเราก็แบบนะ โอ้โหตระกูลเทสลาซึ่งเมื่อก่อนมันก็มีหลายคนออกมาเคลมให้ให้ผมฟังว่า เฮ้ยมันดีนะ มันไอ้นี่ เท่าที่จับมานะ คือผมตกใจมากเลย เฮ้ยทำไมมันโอ้โห มันนึกออกไหมมันต้องไปเคลมไปซ่อมก่อนเราจะได้ดูดอะ หลังจากนั้น แล้วคือล็อตล็อตล็อตที่ปล่อยออกไปตัวสี่เนี่ย คือทุกอย่างเรียบเลยนะครับ บูม บูมหมายความว่า แม่งไม่ดีอ่ะโดนบูลลี่เยอะแยะเลยเจ้าตัวสี่เนี่ย อ่ะ ถัดมาพอหน้าแตกตัวนั้น เราก็จะมาถึง Tesla สี่ เอ็กซ์ อ่า Tesla สี่ เอ็กซ์ ก็คือ เนื่องจากไม่ประสบความสำเร็จจากจาก Tesla สี่นะครับ ซึ่งก่อนอื่นต้องต้องต้องพูดกันก่อนว่า Tesla สี่เนี่ย รู้สึกตอนนั้นที่ออกมาใช่ไหมก็จะมีเอ่อ Tesla อ่า Sanyo ที่มันเป็นระบบสัมผัสแรงๆอะครับ คือแบรนด์เทสลาเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนนะว่าเขาเกิดมาเพื่อแรงจริงๆนะครับ แล้วก็พอออกตัวสี่พวกตระกูล Tesla Invader ที่เป็นเอ่อ Sanyo เอ่อที่มันเป็นระบบสัมผัสคล้ายๆ Small and Nabu นะครับ และหลังจากนั้นเขาได้มีการประกาศขึ้นมาว่าเราจะไม่ผลิตเทสลาสามอีกแล้วทำให้ตลาดสวบลงไป เรียกเรียกได้ว่าฮวบไปเยอะฮะ เพราะว่าเทสลาสามเนี่ยเป็นตัวชูโรงชูเด่นของเจ้าของตัวบริษัท อ่า Tesla Invader เลยนะฮะ พอประกาศไม่ขายปุ๊บ อ่า Tesla สี่ขายไม่ดี ก็แอบออกมาเป็น สี่ เอ็กซ์ อ่า คือ สองร้อยแปดสิบ วัตต์เท่ากันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไล่ฟังก่อนนะ คือตัวแรกเนี่ย Tesla สามเนี่ย จะมาพร้อมกับปุ่มขีดห้าระดับที่คุณได้เห็นตรงนี้แหละ แล้วก็จะเป็นจ่ายไฟได้สูงสุด สองร้อยสี่สิบ วัตต์นะฮะ ซึ่งมันจะลดไม่ได้ หลังจากนั้นก็ออกมาเป็น Tesla สี่ ตัวนี้ก็จะ สองร้อยแปดสิบ วัตต์ เครื่องจะใหญ่หนานะฮะ แต่ว่าบอร์ดกับชิปเนี่ยพังง่ายมากๆเลยครับ ส่วนรุ่นที่สี่ที่เป็น สี่ เอ็กซ์ สองร้อยแปดสิบ เท่ากัน แต่ว่าจะเป็นแบบว่าไปแต่ดันเป็น อ่า รู้สึกจะเป็นตัวเครื่อง อ่า เป็น body พี ซี ที จี ที่ผลิตออกมาเพื่อให้มันถูกลง เพราะว่าเนื่องจากยุคนั้นนะ Tesla สี่ ออกมาเนี่ย ก็จะอยู่ในราวๆ สามพัน สี่พัน นี่แหละฮะ หรือ หรือ หรือแพงกว่านี้ผมไม่แน่ใจนะ ขออภัยด้วย พอออกตัวนั้นมาราคาแพง ซึ่งหลายๆตัวอื่นเขาก็ส่งบุหรี่ไฟฟ้าตัวอื่นๆส่งมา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  คือต่างคนต่างก็มาสู้กันหูแล้วตอนนั้นคู่แข่งตระกูลเท่าตระกูลเทสลาสี่เนี่ยคู่แข่งเยอะมากครับ เป็นยุคที่วูปูปังมาก ไม่ว่าจะเป็นแดกแดกสองแดกแพทที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้ว ไหนจะเป็นเจ้าสโนวูฟหมาป่าอีกอ่ะส่วนสโนวูฟนี่ก็จะได้เรื่องความหรูหราความสวยงามตรงใจผู้หญิง เพราะว่า หลังจากนั้นก็มีออกมาเยอะแยะมากมายครับ ปรากฏว่าไม่ปัง แล้วก็ชิปไม่ดีห่วยแตก หลังจากนั้นเทสลามองการไกลแล้ว เอ้ย ไม่ได้แล้วเว้ย ถ้าเป็นอย่างนี้บริษัทเจ๊งแน่ จึงทำตัวเจ้าซันโยขึ้นมา แต่ปรากฏว่า มันก็ไม่ปังตลาดอีก เพราะว่าหนึ่งเลยเทสลาสามทำไว้ดีมากครับ คือเทสลาซันโยเนี่ยดีนะ ผมจับมาอยู่ แต่คือด้วยความที่มันราคามันก็สูงขึ้นนะนะฮะ ยุคนั้นนะ กับ จะเอาเทสลาดีกว่านะ เห็นว่าสองร้อยวัตต์อะไรอย่างเงี้ย จริงๆเราดูกันไม่ถึงหรอกครับ หลังจากนั้น ถล่มทลายนะฮะ ยอดขายตกฮวบถล่มทลาย เพราะว่าประกาศออกมาว่าจะเลิกผลิตเทสลาสามแล้ว โอ้โห คนหลายๆคนนะสำหรับตัวผมเองนะ ผมเปิดซิงมากับเจ้าตัวเทสลาสามนี่แหละ คือก่อนหน้านั้นนะไปซื้ออ่า mod pod โง่ๆสองสามตัวอะไรเงี้ยมันก็แบบมันไม่ตรงใจเราอะอะไรเงี้ยนะฮะ ไหนจะค่าคอยที่แพงเออ ปรากฏว่าผมซื้อนี่แทบจะเป็นรุ่นหรือล็อตสุดท้ายที่เป็นของเก่านะ อ่ะหลังจากนั้นเทสลาจะทำไงต่อ เขาก็ได้ไปจับมือ ไม่ใช่จับมือเขาได้ไปทำอ่าเทสลา สี่ เอ็กซ์ นะฮะ รู้สึกว่าจะมีชุดแบบที่มีอะตอมมาให้ด้วยอะครับ แม่งห่วยแตกมากหนึ่งเลย body พี ซี พี จี คนไม่รู้ไง พอเราบิดที่มันร้อนๆไหมเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง สมมติว่ามันร้อนใช่ไหม แล้วคือเขาไม่ได้บอกกัน แล้วแถมยังมีที่ชาร์จแบตในตัว เออ สี่ กับ สี่ เอ็กซ์ หรือ Sanyo เนี่ย จะมีที่ชาร์จในตัวแบบที่เราเห็นปัจจุบันนะฮะ ซึ่งตอนนั้นหลายๆคนยังไม่ใช้รางชาร์จกัน เอ้ย แล้วมันพังเพราะอะไร มันเสียเพราะอะไร หนึ่งเลยความร้อนครับ อ่ะ ผมจะยกตัวอย่าง เจ้าตัวเทสลาสามก่อนนะ เนี่ย คือ body มันเป็น มันคือมันแข็งแรงมากครับ พอดีลูกแปะสติกเกอร์ พอดีตัวนี้ไม่ได้เสียฮะ พอดีตัวขั้วมันหลวม เป็นแบบนะ เป็น body อลูแบบทนทานอะตกรถสิบล้อเหยียบถลอกปอกเปิกแม่งดูดได้ แต่คือหลังๆรุ่นอื่นมาเขาก็จะเน้นเน้นแบบน้ำหนักเบาอะฮะ จะเน้นแบบเดี๋ยวนะผมถอยให้ดู อ่าแป๊บหนึ่งนะ โอเค อ่ะ เนี่ยเขาก็จะเน้นแบบ body อลูมิเนียม body อะไรก็แล้วแต่นะฮะทำให้มันทนมากๆเลย แต่ปรากฏว่าตัวนั้นเนี่ยไม่มีออกมานะครับ พอไม่มีออกมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ไม่มีออกมาก็บรรลัยครับ โอ้ยพี่ทำไมผมซื้อมาแล้วขั้วมันเด้งออกจาก ตัวอะตอม เฮ้ยทำไมเฮ้ยมันต้องทำยังไงก็ไปเอากาวตาช้างไปหยอดหัวกัน นึกออกไหมฮะ พอมันเสียเนี่ยนะ เนื่องจากมันโดนความร้อนอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เนื่องจากพอมันโดนความร้อนใช่ไหมด้วย body ที่เป็นพลาสติกอ่ะเขาระบายความร้อนมาได้ไม่ค่อยดีนะฮะ อันนี้ต้องพูดกันตรงๆนะ พอเขาระบายความร้อนได้ไม่ค่อยดีเนี่ยขั้วตรงเนี้ยมันจะค่อยๆละลายด้วย body ที่เป็นพลาสติกนะ ค่อยๆละลาย ละลาย ละลาย จนถึงที่สุดขั้วเด้งออกมาโป๊ะขั้วเด้งออกมาแล้วไง คุณหลายๆคนก็เอากาวไปหยอดแต่หารู้ไหมด้วยความที่เป็น body พลาสติก ดันไปเอากาวตาช้างหยอด ยังไงก็เด้งครับ เด้งแล้วก็เกิดปัญหาอะไรน้ำยาลงตัวเครื่อง ดูดไม่ได้ พังจบ นี่แหละครับปัญหา หลังจากนั้นผมรู้สึกว่าเทสลาเนี่ยสะสมประสบการณ์มาหลายปีแล้วไม่ไหวแล้วไม่งั้นเจ๊งแน่นอนทำให้มีเทสลาสามกลับมาผลิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหทีเนี้ยคือแบบผมนะซื้อมาผมโชคดีและดีใจมากที่ได้จับรุ่นรุ่นนั้น หรือรุ่นที่คุณเห็นปัจจุบันอยู่เนี่ย มันทนมาก แต่ปัญหาไอ้ตัวเทสลาสามปกติเนี่ยคือขั้วมันเด้งครับ เนื่องจากบางคนนะใช้ไม่เป็นนะ แล้วไปแบบยัดมันอะยัดตะบันตะบี้ตะบันยัดมันนะฮะกับสีลอกง่ายแค่นั้นเองอ่ะและนี่ผมขอสรุปให้สั้นๆนะฮะว่าอ่าตระกูล Tesla Invader ตระกูลกล่องเนี่ยกล่องกึ่งยิงสดอ่ะต้องพูดก่อนว่ากล่องกึ่งยิงสดคืออะไรหนึ่งไม่มีหน้าจอบอกเป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะฮะอ่ะนี่ผมยกตัวอย่างนะสองด้วยความที่ขั้วมันขนาดเล็ก แล้วก็แบบว่ามันดูหน้าจอไม่ได้นะฮะทำให้ซันโยเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับ แต่ว่ายุคนั้นก็โดน Small and Nabu เอาไปเจียดกินซะเรียบเลยนะฮะ ไหนจะมันเจอ Snow Wolf อีก ก็คือเทสลาเนี่ยต้องบอกก่อนแบรนด์เขาคุณภาพนะฮะ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรมีปัญหากับเทสลาสามลึกเกินนะครับ อยู่ๆเปิดไม่ติดซึ่งอ่าในดุลยาเอ่อในดุลดุลยพินิจของผมนะ ผมคิดว่าคือชิปอ่ะเขาอาจจะทำแบบลวกๆอะครับ ถ้ายุคใหม่นะ เพราะว่าจากที่สอบถามข้อมูลล็อตใหม่ๆมาเนี่ยคือมีปัญหาเยอะมากครับ มีเคมสี่ห้าหกเครื่อง แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะ เครื่องไหนไม่เจอก็คือไม่เจอ ซึ่งแต่ผมบอกว่าไม่รู้เป็นเพราะอะไร ไอ้ตัวเก่าที่ที่เคยผลิตมารอบสองเนี่ย ปรากฏว่ามันทนกว่า แต่คืออันเนี้ยผมดันไปดันขั้วไง ก็เลยขั้วทะลุมาจริงๆมันยังใช้ได้แหละครับอ่ะก็เดี๋ยวผมขอสรุปให้ฟังประมาณนี้นะฮะ ประวัติตระกูลกล่องนะครับ กล่องกึ่งยิงสดก็หมายความว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราจะมียิงสดกับกล่องกึ่งยิงสด ก็หมายความว่าถ้าเกิดความร้อนอุณหภูมิเกินจะตัด ถ้าเกิดอะตอมช็อตจะมีไฟกระพริบสามครั้ง ถ้าเกิดแบตเสียก็จะมีไฟกระพริบแปดครั้งถึงเก้าครั้งอะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาทำตระกูลเทสลาที่เป็นแบบ ระบบ อ่ะ วันนี้ผมขอยกไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สามตัวกล่อง Tesla ที่โด่งดังที่สุด อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับวันนี้ MeeN SIAM Vape ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย